ก็ต้องกราบสวัสดีนะครับน้องๆหนูๆทุกท่านทุกคนนะครับผมวันนี้มาอยู่กับพี่เช่นเคยนะครับช่อง brees Channel นะครับแล้วก็วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Garena Free Fire Thailand นั่นเอง
Chegou a hora, solta o som.
นะครับผมนะก็วันนี้นะครับพี่ก็จะพามาสอนตั้งค่าลากยิงหัวนะครับแบบพี่แสนดีเลยนะครับแบบพี่แสนดีเวอร์ชั่น2020 เลยนะครับอัปเดต patch ใหม่ล่าสุดเลยนะครับก็คือเวอร์ชัน2020 เลยนะครับล่าสุด
Chegou a hora,
อัปเดตใหม่ๆสดๆร้อนๆเลยนะครับผมก็เป็นการตั้งค่าลากยิงหัวแบบมือโปรแบบ
solta o som.
นักแข่งเลยนะครับผมก็ก่อนจะไปรับชมคลิปนี้นะ ครับพี่ก็จะมา
Chegou a hora,
แจก 1,000 เพชรด้วยนะครับกติกาง่ายๆนะครับคือกดติดตามกดกระดิ่งนะครับกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะครับผมถ้าครบ
solta o som.
1,000 ไลค์ ภายในวันนี้นะครับพี่ก็จะแจกเลยทันที 1,000 เพชรนั่นเองนะครับผมแล้วก็อย่าลืมนะครับคอมเมนต์UID นะครับคอมเมนต์ชื่อเฟซใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับทำให้ถูกกติกาด้วยนะ ครับน้องๆ
Chegou a hora,
นะ ครับผมก็
solta o som.
ขอละคนละไลค์2ไลค์ก็ยังดีนะครับผมนะครับก็กดไลค์พี่ด้วยนะครับผมโอเคเรามาดูการตั้งค่ากันเลยนะครับเพื่อการเสียเวลานะครับผมก็กดเข้ามาที่ฟันเฟืองตรงนี้นะครับข้างบนนะครับดูเมาส์พี่ดีๆนะครับผม แล้วก็มาที่การตอบสนองนะครับผมนะครับเดี๋ยวพี่ reset ก่อนนะครับ ค่าปกติมาตรฐานแอปเกมก็จะ65 85 75 65 50นะครับผมพี่ reset เดิมๆเลยนะครับเรามาดูนะครับมองรอบนะครับผมจะปรับไปที่60นะครับผม60นะครับแล้วก็กล้อง red dot นะครับกล้อง red dot อยู่ที่100นะครับผมก็ถือว่าเร็วมากนะครับแล้วก็ scope 2นะครับผม scope 2ก็อยู่ที่100เหมือนกันนะครับ100เหมือนกันเลยนะครับแล้วก็ scope 4นะครับผมก็คือ100นะครับผมแล้วก็สุดท้ายก็คือ scope AWM นะครับอยู่ที่22นั่นเองนะครับผมอยู่ที่22นะครับผม นี่ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ใครที่ยังไม่รู้สูตรของพี่แสนดีนะครับผมก็แคป หน้าจอได้เลยหรือว่าทำตามได้เลยนะครับก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับมองรอบ60นะครับกล้อง red dot นะครับ100นะครับ scope คูณ2นะครับ100 scope คูณ4นะครับผม100เหมือนกันนะครับแล้วก็สุดท้ายคือ scope AWM นะครับ22นั่นเองนะครับแล้วก็ ในส่วน ตั้งค่าพื้นฐานนะครับกราฟิกเนี่ยพี่ตั้งเป็นขั้นสูงนะครับเพราะว่า พี่เล่นในคอมนะครับ PC โปรแกรมจำลองนะครับโปรแกรมจำลอง Android นั่นเองนะครับใน BlueStacks นะครับค่อนข้างจะ เร็วเลยทีเดียวนะครับผมก็สเปค พอได้เลยนะครับถ้าโทรศัพท์ใครเล่นในโทรศัพท์นะครับสเปคเร็วก็ปรับไปที่ขั้นสูงได้เลยนะครับแล้วก็ในส่วน frame rate นะครับผม frame rate เขาก็บอกอยู่นะครับผมจะใช้แบตเตอรี่มากนะครับต้องเสียบสายชาร์จแล้วก็เล่นนั่นเองนะครับผมพี่แนะนำให้ไปปรับไปสว่างมากเลยนะครับแล้วก็ frame rate นะครับก็คือขั้นสูงไปเลยแล้วก็ shadow เปิดนะครับแล้วก็ความคมชัดระดับสูงเนี่ยก็คือขั้นสูงไปเลยนะครับไปให้สุดเลยนะครับผม แล้วก็การควบคุมเนี่ยนะครับก็ปรับตามใจชอบเลยเหมือนที่พี่บอกทุกคลิปนะครับอันนี้แล้วแต่เราเลยนะครับเพราะว่า แล้วแต่ความถนัดของเราเองนะครับผมแล้วก็การเก็บของเหมือนกันนะครับผมส่วนการตอบสนองเนี่ยก็คือแบบที่แสนดีเลยนะครับจะเน้นไปที่กล้องเลนส์ dot นะครับแล้วก็ scope 2 scope 4นะครับถือว่าเต็ม100ไปเลยนะครับเต็ม100ไปเลยก็ตามนี้นะครับผมโอเคก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับการ ตั้งค่า
Chegou a hora,
ลากยิงหัว แบบพี่แสนดีก็คือนักแข่งเลยนะครับผม
solta o som.
เดี๋ยวพี่พามาอัปเดตกิจกรรมมันดีกว่านะครับผมว่ามีอะไรเข้ามาใหม่บ้างนะครับผม กิจกรรมที่เข้ามาใหม่นะครับผมที่พี่พามาดูเลยนะครับในส่วนมาใหม่ล่าสุดเนี่ยเป็นกิจกรรมนี้เลยนะครับผมแยบยนต์ทรชนซ่านะครับผมก็มีมาตั้งแต่วันที่11 กันยายนนะครับถึงวันที่ 17 กันยายนนั่นเองนะครับผมเรากดเข้าไปดูเลยนะครับก็จะเป็นการนะครับผมใช้เพชรนะครับใช้เพชรในการสุ่ม เพื่อหาโทเค็นเงินตัวนี้นะครับเพื่อมาแลกเป็นชุดถาวรตัวนี้เลยเป็นเซตทรชนเกาะสวรรค์นั่นเองนะครับตามรูปนี้เลยนะครับกด1ครั้ง20เพชรนะครับผมก็แล้วก็5ครั้ง80เพชรนั่นเองนะครับสำหรับใครอยากเพชรฟรีๆนะครับก็อย่าลืมทำตามกติกาพี่บอกนะครับกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะครับผม คลิปนี้พี่ขอ 1,000 ไลค์นะครับผมภายในวันนี้นะครับแล้วก็ดูคลิปนี้ให้จบด้วยนะครับย้ำว่าดูคลิปนี้ให้จบด้วยนะครับส่วนของรางวัลนะครับก็จะมีในส่วน ท่าทางนะครับผมท่าทางออนหน้านะครับผมแล้วก็ เป็นกล่องนักล่าวิญญาณนะครับแล้วก็มีหินแปลงร่างนะครับแล้วก็มีกระทะนะครับยอดทรชนนั่นเองนะครับผมก็จะ มี1ใบ2ใบ3ใบ4ใบ5ใบตามเรียงขึ้นไปข้างบนเลยนะครับผมแล้วก็ใช้รางวัล3ชิ้นนะครับแบบว่าเราไม่ต้องการนะครับมาแลกนะครับสิทธิ์หมุนพิเศษเพิ่มได้นะครับเป็น1ครั้งนั่นเอง3ชิ้นได้1ครั้งนั่นเองนะครับผมเนาะหรือใครไม่เข้าใจนะก็อ่านรายละเอียดตรงนี้ได้เลยนะครับตรงรูป question mark ตรงนี้ข้างบนนะครับผมนะก็จะมีรายละเอียดวิธีเล่นนะครับผม โอเคกิจกรรมใหม่ล่าสุดประมาณนี้นะครับอันอื่นก็อันเก่าแล้วพี่อธิบายไปหลายคลิปแล้วนะครับเรามาดูในส่วน ตู้ Lucky Royale กันบ้างนะครับว่ามีอะไรอัปเดตกันบ้างเนาะ เรามาดูแรกเลยนะครับอันแรกเนี่ยก็จะเป็นในส่วน นี่เลยนะครับเป็นตัวละครตัวนี้นะครับที่เข้ามาใหม่ล่าสุดเหมือนกันนะครับผมก็จะให้เลือก2 item ที่ไม่ต้องการออกนะครับผมพี่ก็เลือกเป็นตัวนี้เลยนะครับชิ้นส่วนแห่งความทรงจำแล้วก็กล่องสุ่ม skin ปืนสกานะครับผมเลือกออกไม่ต้องการนะครับส่วนที่เหลือเนี่ยก็คือเราจะหมุนนะครับผมหมุน9เพชรเพื่อลุ้นรางวัลตามนี้นะครับก็จะมี item ที่ rare ที่สุดก็คือตัวนี้นะเป็นเซตนินจาทรชนเกาะสวรรค์ชายนั่นเองนะครับก็ item rare ที่สุดน่าจะออกยากนะครับพี่ว่าน่าจะหมดเป็นพันนะครับผมสำหรับการใช้เพชรนะครับผมน่าจะหมดเป็นพันเลยนะครับผมแล้วก็ในส่วนอีกอันนึงนะก็จะเป็น ถอดรหัสทรชนตู้ ที่ตู้ Lucky Royale นะครับเป็นอันนี้เลยนะครับผมนะเป็นอันนี้เลยเนาะ ก็ใช้เพชรในการหมุนเนี่ยนะครับ60เพชรนะครับต่อ1ครั้งนะครับแล้วก็ หมุน10ครั้งบวก1ครั้งเป็น11ครั้ง600เพชรนั่นเองนะครับของรางวัลก็จะมีประมาณนี้เลยมีเป็นเซตตัวนี้เลยแยกออกนะครับเป็นเสื้อมีกางเกงมีรองเท้านะครับมีทรงผมนั่นเองนะครับก็ตามรูปนี้เลยนะครับผมเนาะนี่นะครับผมแล้วก็มีกระเป๋าด้วยนะครับผมเป็นกระเป๋า ตู้เซฟทรชนนั่นเองนะครับผมเวล1ก็จะประมาณนี้นะครับเป็นกระป๋องกลมๆนะครับผมแล้วก็เวล2เนี่ยก็จะ มีเงินข้างในด้วยนะครับผมแล้วก็มีหน้ากาก2อันนะครับอยู่ข้างนะครับแล้วก็เวล3เนี่ยก็จะเป็นเต็มระบบเลยนะครับเป็นตู้เซฟมาเลยนะครับสวยงามเลยทีเดียวนะครับผมเนาะ ก็จะประมาณนี้นะครับผมในการหมุนนะครับแล้วก็อีกอันนึงนะครับที่มาใหม่ล่าสุดเลยก็จะเป็นตู้สุ่ม EVO ตัวนี้นะครับผมนะครับก็จะเป็นเซตตัวละครตัวนี้นะครับนี่นะครับ2ตัวนะครับก็ สวยใสสีสวยนะครับผม ก็ใช้เพชรในการสุ่มเนี่ย60เพชรนะครับแล้วก็5ครั้ง270เพชรนั่นเองนะครับผมก็อย่าลืมมาสุ่มกันได้เลยนะสำหรับกิจกรรมนี้นะครับผมของรางวัลมากมายเลยในตู้สุ่ม Lucky Royale ที่เข้ามาใหม่ล่าสุดนั่นเองนะครับผม แล้วก็ในส่วนอื่นๆนะครับนี่ที่เข้าใหม่กันหนึ่งนะครับผมก็เหลือ10วันนะครับกดเข้ามาเลยนะครับตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นกิจกรรมนะครับผมเพิ่มความเร็วนะครับในการผลิต นะครับในการผลิต ผ่านการสนับสนุนจากเพื่อนนะครับภารกิจรายวันนะครับและรวบรวมน้ำมันเครื่อง พิมพ์นะครับจากการลงเล่นนะครับยิ่งผลิตเงินมากเท่าไหร่นะครับรางวัลนะครับ รางวัล ที่ได้ยิ่งดีเท่านั้นนะครับก็จะมีให้แบบหลายอย่างเลยนะครับมีทำ damage นะครับ 2,000 top ระดับ10นะครับ top 10โหมดทั่วไปนะครับ1ครั้งนะครับสังหาร5 kill นะครับ login 1ครั้งนะครับผมแล้วก็ เล่นกับ clan 3 ครั้งนั่นเองนะครับผมสำหรับใครอยากเข้า clan พี่นะครับก็ add UID พี่มาได้เลยนะครับ add UID พี่มาได้เลยก็ตามนี้นะครับนี่เลยนะครับผม เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับUID พี่ก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะครับจะเป็น UID 71276062นั่นเองนะครับก็ UID ตามนี้เนาะ สำหรับใครที่อยากเข้า clan ก็ ไม่งั้นก็ทัก Facebook ส่วนตัวพี่มาได้เลยนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับลิงก์อยู่ ใต้ คลิปนี้นะครับผม
Chegou a hora,
พี่
solta o som.
ไม่หยิ่งนะครับตอบได้ทุกคนนะครับผม ขออย่าทักมานะครับผมโอเคก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวพี่เปิดให้ดูอีกรอบนะครับในการตั้งค่าแบบพี่แสนดีนะครับก็จะประมาณนี้เลยมองรอบ60นะครับกล้อง red dot นะครับ100นะครับ scope 2 100 scope 4 100นะครับ scope AWM 22นั่นเองนะว่าจะประมาณนี้เลยนะครับโอ เคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณ
Chegou a hora,
นี้เลยนะครับส่วนโค้ดนะครับโค้ดการบล็อกจาก
solta o som.
GM เดี๋ยวพี่จะอัปเดตใต้คอมเมนต์นี้เลยนะครับถ้ามาแล้วนะครับโอเคเนาะสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้เลยนะ ครับเจอกันคลิปหน้านะครับผม
Chegou a hora,
สวัสดีครับ
solta o som.